นี่มันเกิดเสียงอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ขออย่างเดียวไฟอย่าดับ
โอ้นี่มัน เฮ้ยใครพูดงี้มันก็ไฟดับทุกที
สวัสดี พวกเรามาช่วยนายแล้ว ช่วยแกเย่แล้วมึงตาย
ชิบหายแล้ว
มึงตาย เอื้อยิงมันเร็ว สตันมันเอาไว้
โอ้ยนี่มันเกิน
ดูเหมือนว่ามันกำลังจะระเบิด
อย่าคิดทำอะไรโง่ๆนะ
ต้องมีหนึ่งคนเสียสละ เขาเสียสละเพื่อช่วยพวกเรา
ปะโถเอ้ย ความเสียสละของนายน่ะจะไม่มีทางสูญเปล่าอย่างแน่นอน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวฉันขอพาไอ้พวกนี้ขึ้นไปก่อนนะ
ผมขอต่อ
ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว กำแพงพวกนี้มันไม่หนาเลยจริงๆนะ ดีนะที่ฉันรีบขึ้นมา
เอาเพื่อนเอามือมา
ไม่ต้องการ ไอ้คนฆ่าเพื่อน
ดูจากเส้นทางแล้วเราต้องไปทางนั้นต่อนะ
ขอบใจมากที่บอกบูคาเมล่าแมน
แถวนี้จะมีใครเดินมาไหมนะไม่มีหรอกมั้ง
ฉันรู้สึกถึงพวก cameraman แถวนี้
เปิดโหมดอินฟราเรด
อ้าวชิบหายแล้วเปิดประตู วิ่ง เดี๋ยวฉันเปิดและปิดประตูให้
เฮ้ยนั่น cameraman หรือเปล่าน่ะ
ทำไมมันถึงสวยอย่างนี้วะเนี่ย เอาเป็นว่าเราเข้าไปในห้องนี้กันดีกว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วปิดประตู
เฮ้ยหาวิ่งไม่หยุดเลยเหนื่อยเหมือนกันนะเว้ย
แต่จะว่าไปก็ว่าไปเถอะนี่มันคือห้องอะไรกันวะเนี่ย ทำไมมีอุปกรณ์ของพวกเราเต็มเลย เอ๊ะ เผ่า Skibidi ทั้งสองฝ่ายงั้นเหรอ อะไรวะเนี่ย พวกมนุษย์นี่ ก่อตั้งฐานนี้มางั้นเหรอ
คิริโตะดูดิสิเหมือนพวกทีวีแมนเลยนะแต่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ น่าคิดจังเลยนะเฮ้ยเอื้อ
Skibidi ดอมดอมมึงตาย
ชิบหายแล้ว
ฉันก่อนอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายคีโตะหยุดนะ
ไม่ ไม่ เกือบไปแล้วไง ขอบใจเลยจากพี่ร้านเลย
เฮ้ยมึงหยุดนะเว้ยเฮ้ย
มึงนะมึ
เฮ้ย
งเก่งมาจากไหนวะ
อ้าววันนี้ฟู
โอ้ยเจ้านี่นี่ ตาย เฮ้ย
เราก็มาคืนดีกันได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
เอาอูคาเมล่าแมน อุปกรณ์อันนี้มัน ไม่น่าไหวแล้วสินะนาย
ฉันขอหอกอันนี้แล้วกันนะ
นายก็หยิบอาวุธเข้ามาทั่วเลยนะ จะว่าไป ฉันขอหูฟังกับ jetpack เลยกันนะ เอามา ของพวกเราซะด้วยดิ ไปกันต่อดีกว่า พร้อมนะ
พร้อมอยู่แล้วว่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไปกันเถอะ Black Speaker Man ไหนหน้าไหนก็เข้ามา